ทิมพิธาตอบสถานะหัวใจ พร้อมเผยผู้หญิงแบบนี้แหละ สเปคเลย กระแสมาแรงจริงๆค่ะสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล ที่สาวๆต่างเขียนใบสมัครต่อคิว ขอเป็นเจ้าสาวมโนกันทั่วหน้า วันนี้เราจะพาสาวๆทุกคนไปทำความรู้จักสาวในสเปคของหนุ่มทิมพิธา โดยเจ้าตัวได้เผยในรายการถ้าหนูรับพี่รักป่ะ โดยถามว่าผู้หญิงจีบได้ไหม หนุ่มทิมตอบว่าได้ครับ เพราะว่าทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเพศไหนก็จีบได้ทั้งนั้นแหละ ความรักก็คือความรัก ช่วงนี้ก็ต้องไปขออนุญาตลูกให้ได้ก่อน เขาขอให้พ่อต้องอยู่กับพี่พิมพ์คนเดียวเท่านั้น อยู่ในช่วงติดพ่อ และยังเผยต่อว่าโสดมานานมากจนลืมสเปคตัวเองไปแล้ว ขอให้รับเวลาการทำงานของเราได้ และรับลูกเราได้ ส่วนตัวเป็นคนโรแมนติกพอสมควร ชอบอะไรก็อยากจะทำอย่างนั้น ความรักเป็นกิริยาไม่ใช่คำนาม หนุ่มทิมกล่าว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ